ว้าวนี่ก็คือเส้นทอปิกเหนือประเทศจีนนะครับทุกคน ที่นี่ชื่อว่า自然之门หมายถึงประตูธรรมชาติครับสวัสดีครับทุกคนเลี่ยงนะครับเมืองซัวเถาประเทศจีนมีที่เที่ยวที่หนึ่งมันต้องไปให้ได้นั่นก็คือเกาะ南澳นะครับเพราะว่าเกาะ南澳เป็นจุดเส้นทางสายไหมด้วยเส้นทอปิกเหนือด้วยที่เที่ยวเสียด้วยคนจีนบอกว่าที่นี่คือฮาวายฝั่งทิศตะวันออกนะซึ่งชุดนี้ผมอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะ南澳กันส่วนในเกาะมีที่เที่ยวอะไรบ้างเราไปดูกัน你好，对对。开一下后备箱。
东西多吧？
啊，一个包。啊，วางกระเป๋าก่อนนะครับทุกคนคนจีนชอบปิดเตทุกคน
你在搞直播啊，还是什么？
ขึ้นชา เอา我自己的视频拍一下而已，记录一下。คิดว่าครั้งนี้ก็นั่งดีๆไปนะครับทุกคน เพราะว่าหนังเกาะเอาห่างจากเมืองมันไกลครับ ต้องนั่งดีๆไปครับถ้าไม่งั้นนั่งรถเมล์คือนานมากครับ现在去大概要多久才到？
现在现在不好说，我都不清楚，
哦哦，那我看一下地图。
是很有点堵。最堵的时候是四五个小时，而不堵的时候可能要看那个桥上怎么情况什么样子。
哦哦，就是过那个桥堵是吧？
呃，对对对，那里面也多多少少会堵，但是没那么厉害。
嗯，แค่ผ่านสะพานรถติดนะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงตรุษจีนครับ คนจีนเขาแห่กันไปนะครับ ไปเกาะ南澳เดี๋ยวผมดูว่าไปเกาะ南澳มันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เพราะเอ้ย那平常去的话一个小时就到了是吧？
平常平常是差不多。
หนึ่งชั่วโมงก็ถึงปกติ
要不我这样跟你说吧，你刚才就了一百九，你把直接把订单取消掉，然后三百块钱直接拿你过去吧，也是差不多的。我不想走平台过去的，
嗯嗯，好好好，
就那样子，
好，行行行，
你把把订单取消掉。嗯。
等一下。
ถ้าในแผนที่ไปคือตามแผนที่นะสามชั่วโมงครับ我后面还有一个包。
嗯，好，我后面帮你看看。
好，谢谢你啊。
哎，不客气。
ถึงแล้วครับทุกคน ใช้เวลาสามชั่วโมง ชัดๆนะ ถึงจะถึงอ่ะ โอ้โห นานมาก เพราะว่าตกจริงมันรถติดมากผ่านสะพานตรงนู้นก็ติดไปหนึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวหาโรงแรมเช็คอินก่อนนะครับทุกคน你好，老板，我这里是不是那个港边民宿啊？我在大众点评订了一个房，
这个是在造什么？
这是我自己的自拍的。
哦，
啊，是不是这里啊？
看一下，看一下，
啊。
不是，
啊，
不是，应该不是。
不，哦，不是了，但是这
港边民宿是不是？
哎，后面。
港边民宿。
这个
当边民说怎么在？
港边民宿，我在这订了个房。
哎，这隔壁你问是不是？
哦，隔壁了，谢谢你啊，谢谢。
哎哎，看是不是？
应该他有那个
啊，
有那个那个广告吧，应该有。
它显示是这个头，我打个电话，谢谢。หาโรงแรมไม่เจอนะ เขาไม่มีรูปนะครับทุกคน ต้องโทรหาเขาทุกคน
是你的吗？
哦，对对，是港边民宿是吗？
对对对对，哦，我以为刚才看了，对对对。
哦，我也
喂喂，你好，我知道了。喂，你好。好，我你先知道了，谢谢你哦。好，好好，好，谢谢。
啊，<laughs> 因为写的便利店，我以为不是。
我我刚才看到你了，我说
<laughs> 啊，
我以为你是在干干嘛？你是你订的吗？自己一个人？
对对对，一个人。
四楼方便吗？
啊，方便方便。เจ้าของใจดีนะ พูดดีนะ รู้สึก
三楼。
如果要租那个电瓶车，平常就是扫码是吗？
扫码的，
哦，对，
可能扫码有些是付押金是吧？
啊，
可能这种就要是。
就是它上面写九块九，是九块九是吧？
你们去了解一下吧。你要你要去租那个电瓶车吗？
对对对，我明天租吧，
好，那我们这里有。
因为今天太晚了。对，
那你们就。
一个人
对，就不要太吵的就行。
住这间好吧？这间好不好？
OK，里面那间行吗？里面
这一个人，里面那间
这个旁边这一间。
被人订了，
哦，旁边这一间啊，那我就住这里吧，
哎，这间还是那间随便你选。
就这间吧。
这一个人，一个人在这边，这间就够住了啊！
啊，可以可以，
啊哈，
这个最高层哦，还有人上，我怕晚上太吵，这样子。
对，晚上不会，也不是不是特别吵，就下面那些客人早的时候他就上来说点话，
啊啊，
睡觉了不吵了。
但是旁边这个有人吗？这个不是不是这个这个这个。
这个晚，这个这个是卫生间。
哦， <laughs> 这卫生间。
哦，卫生间在外面。
哦哦，好，那我就这一间吧，
好好好好好，不用。
谢谢你啊。好，
好，你有什么事再跟我说。
哈哈哈。นี่นะห้องของเราวันนี้ครับสะอาดดีนะ แล้วก็เจ้าของก็ใจดีครับพูดดีครับก็ไม่มีอะไรวางกระเป๋าก่อน 一天多少钱？
一百三啊，
一百三。
二十四小时的。
OK，我要我要一辆吧。
是要哪一辆老哥？
啊，我要这个镜子好一点的吧，那个镜子坏了，就这一辆吧。啊，我扫你吧。
还要押金一百啊！
对对对，那到时候还车是不是我还要开回来这里？
对啊，对啊，这里啊，
啊，好的好的，就两百五。
两百三。
哦，两百三。 <laughs> เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนนะทุกคน สแกนจ่ายให้เขานะ
啊好，
那有还有电吗？
是电池刚放进去满电的。
哦，满电了是吧？
看有无线电话。
哦，有了，刚才我打你电话了。
哦哦，你打了，
对对对，是我打的。
打通了，我知道。
是是。
时间按你刚刚扫的，
อ๋อ
先开始算。
นี่นะครับเกาะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะครับทุกคน แล้วมีรถเมล์ให้นั่งด้วยนะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวการเดินทางมันไม่สะดวกนะครับ <coughs> 可以骑多远呢？
一百五十公里，
一百五十，环岛也行，对吗？
我等才六十二公里。
哦， <laughs> 那个没问题。我拿一下那个头盔吧。啊，เอาหมวกด้วยนะ哦，这里也有是吧？我要这个吧，
地方那边都有，
那个有那个挡风的，要不吹的眼睛疼了。 <laughs>
都有都有配，后边也有配雨衣。
哦哦哦，谢谢你啊。
不用，
อ่า
用钥匙就这样，
อ่า
你停下去这样刷掉，锁掉它就上环道，那推推它就会报警，啊，这这个就不用动了，插在这里。
อ๋อ อ๋ออ๋อ谢谢啊เนี่ยครับมอเตอร์ไซค์ของเราสีชมพู <laughs> น่ารักน่ารักนะแต่วันนี้อากาศคือหนาวมากครับทุกคน <laughs> แต่ไปต่อนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อ โอเคไปต่อนะครับทุกคน แต่แนะนำทุกคนถ้าเช่ามอเตอร์ไซค์เช่าที่มีขาตั้งกล้องนะครับ เป็นแบบนี้นะครับทุกคน สามารถตั้งมือถือได้แล้วก็ดูเมทได้นะ ก็ไม่ต้องถือมือถืออยู่ในมือเพราะว่าขับรถใช่ไหมมันอันตรายนะครับทุกคน
请慢一点。
ที่แรกที่ผมพามานะครับ ที่นี่ก็คือมีการหันลงนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็คือทะเล แล้วก็ที่นี่ชื่อว่าซานชงหยาเตินถาครับเป็นหอคอยนะครับ ทุกคนสวยมากครับ นี่กำลังดีครับตอนเช้าครับ อากาศวิวกำลังสวยเลยครับทุกคน แต่จะออกมาแล้ว <laughs> ส่วน南澳อ่ะมีหอคอยมาเยอะครับ ก็เป็นจุดเลนมาที่ต้องมาถ่ายรูปมาชมนะครับ ทุกคนเห็นไหม คนจีนเขามาถ่ายเพียบเลย <laughs> มาถ่ายที่นี่ครับ ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็มาที่นี่ได้นะครับ ไปต่อนะครับทุกคน ว้าววันนี้หนาวจริงๆนะครับทุกคน แล้วรถมันเยอะมากเห็นไหมรถติดมากเลยตรงนี้ เพราะทุกคนมาชมวิวมาถ่ายรูปที่นี่ครับ ก็เลยคนเยอะมากรถติดมาก แล้วตอนนี้คือตรุษจีนนะ พวกทัวร์จีนก็มาลงที่นี่ด้วยนะ ลงเกาะนี้ มาเที่ยวที่นี่ครับ นี่นะครับทุกคนเรามาถึงเส้นทอปิกเหนือนะครับ คือเข้าไปตรงนี้นะครับทุกคน ตื่นเต้นมาก เห็นไหมทุกคน เป็นประตู ลูกกลมๆครับ ว้าว นี่ก็คือเส้นทอปิกเหนือประเทศจีนนะครับทุกคนชื่อว่า自然之门หมายถึงประตูธรรมชาติครับ ตอนนี้ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเส้นทอปิกเหนือของประเทศจีนนะครับ ก็มีประตู ชื่อว่าประตูธรรมชาติแล้วมีลูกกลมๆอยู่ข้างบนครับ สวยอ่ะที่นี่ไอ้อะ มีแต่ครับมีแต่เติมผ่านที่นี่ครับโอ้โห ให้ทุกคนดูอีกที 自然之门นะครับ ทุกคนว่าสวยไหมผมว่าสวยมากนะ ประตูแบบนี้ส่วนฝั่งตรงข้ามประตูก็เป็นทะเลครับ เมื่อกี้เราก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับมีกังหันลมแล้วก็มีหอคอยครับ แต่วันนี้แต่ยังไม่ออกมานะ ถ้าแต่ออกมาผมคิดว่าที่นี่จะสวยกว่านี้ครับทุกคน จอดตรงนี้นะครับทุกคน ส่วนแต่ละจุดข้างนอกก็มีข้าวกินนะคะเป็นอาหารข้ามทางนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัว ไม่มีข้าวกินนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงที่เที่ยวที่สามนะครับ ที่นี่ชื่อว่ากูตูเดสู้ก็คือต้นไม้ อยู่ที่นี่มีต้นไม้อันหนึ่งนะครับสามารถดูได้ครับ
说这就是孤独的
นี่นะครับทุกคน กูตู的树ครับ คนจีนเรียกว่า แล้วส่วนฝั่งนี้ทะเลอ่ะก็เป็นคนจีนเขานั่งเรือ ออกไป ตกปลานะครับ ทุกคนเห็นไหม มีสีสีนะครับ แล้วมีพวกคนท้องถิ่นมาจับปลาที่นี่นะครับ ตกปลา แล้วเอาไปขายนะครับ ส่วนข้าวก็ ประมาณยี่สิบสามสิบหยวนนะครับ ก็ร้อยบาทร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน มีข้าวผัด มีผัดเส้นหมี่ มีผัดบะหมี่ ก็คล้ายๆกันนะ ที่นี่ก็ข้าวผัดแล้วก็ผัดบะหมี่ผัดเส้นหมี่ด้วยครับ แล้วมีชาเลมอนครับ มีกาแฟ ขายด้วย ก็หิว ถ้าหิวก็ซื้อที่นี่ก็ได้นะ เพราะแต่ละจุกอ๋อมาแล้วมาแล้ว อ่า对对对แต่ละจุกก็มี ข้าวขายด้วยครับผมไม่ต้องกลัวว่าหิว ไม่มีข้าวกินนะ เพราะว่าเกาะ南澳มันเจริญนะครับ เป็นเกาะเจริญนะ เขามีพัฒนาเกาะนี้ เพราะว่าเกาะมันใหญ่ไง เขาก็มาพัฒนา คนจีนได้พัฒนาส่วนนี้แหละ เพราะว่าประเทศจีนเนาะ สะดวกครับ ยกเว้นไปที่เมืองเล็กๆอ่ะ ที่เราพาไปอ่ะพวกเจียงเหมิน ฮุยโจวอ่ะมัน จริงๆจริงๆซัวเถาก็เป็นเมืองเล็กนะ แต่ว่าสะดวกกว่าครับ รู้สึก เมืองอื่นมันมันเล็กๆมันไม่ได้เจริญเรียกรถก็ยากแล้วก็เดินทางยากมากครับ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถึง ชายหาดแล้วนะครับ ที่นี่ชื่อว่าเฉียนเจียงวัน ซาทานกงหยวนนะครับทุกคน อ๋อเขาก็มี ตากล้องถ่ายรูปให้นะ แล้วก็มีเล่นมอเตอร์ไซค์นะครับทุกคนที่นี่ กิจการมันเยอะครับ แล้วคนก็เยอะด้วยครับ น่าจะนั่งเรือออกไปก็ได้นะ ที่นี่ เด็กๆชอบมาเล่นที่นี่ครับ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ ชายหาดนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นชายหาดเงียบๆสงบครับไม่ไม่ค่อยมีคนแล้วก็สวยด้วยครับ เพราะว่าชื่อว่าเฉียนเจียงวันกงหยวนนะใช่ใช่ไหม กงหยวนก็ ไม่ค่อยมีคนนะ แต่ตรงนี้คือ คนเยอะมาก <laughs> ส่วนที่เที่ยวสุดท้ายนะครับ เรามาถึงแล้วครับ ก็คือหอคอยสีแดงนะครับที่นี่ เกาะ南澳เป็นจุดแลนด์มาร์คของเกาะ南澳นะครับทุกคน ตรงนี้ก็ คนจีนมาถ่ายเยอะแน่นอนแล้วครับ เพราะเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดไฮไลท์ของเกาะ南澳นะครับ เมื่อวานเราก็คือผ่านสะพานนี้ แล้วก็เข้ามานะครับ หอคอยนี้จะอยู่หน้าประตูสะพานนะครับ ทุกคนต้องถ่ายรูปที่นี่แน่นอนครับ เพราะว่าผ่านสะพานก็ถึงแล้วครับ นี่เป็นจุดที่หนึ่งนะ เราขับมอเตอร์ไซค์วนกลับมาครับ เพราะว่าโรงแรมเราอยู่ฝั่งนู้นเลย ไม่ได้อยู่เอ่อหน้าประตูครับ ผมคิดว่าเกาะ南澳ก็ไปแค่ เส้นทอปิกเหนือ กับอันนี้ก็ดีแล้วนะครับ เพราะว่านี่เป็นสองไฮไลท์ที่นี่ครับทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณคร่าวๆนี้นะครับ ทุกคน เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย